สวัสดีครับ วันนี้นะครับร้าน PS ออโต้คาร์มานำเสนอรถสวยๆ ราคาแสนกว่าบาทโคตรน่าใช้เลยคันนี้นะครับผมมาแนะนำกันนะครับผม isuzu d-max เกียร์ธรรมดาขับ 4 นะครับผมนะเป็น 4 ประตูด้วยนะ ใครหาไว้ใช้งานทักมาเลยนะครับผมนี่สีนะครับผมบอกเลยโคตรคลาสสิกเลยสีทองทองๆนะครับใครชอบจัดไปครับแม็กยางพร้อมๆ มีกระไดข้างตัวนี้เป็นยกสูงครับแม็ก5รูนะครับผมนะครับ ภาษี 68 นะครับ สีบอกได้รวมเลยสีสันสวยงามเลยนะครับผมนะครับคัสซีสวยนะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปก้มช่วงดูช่วงล่างกันหน่อย นี่สวยๆเลยนะครับผมนะครับ นะครับ ใครสนใจมาได้เลยนะพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนะครับตรงข้ามปากซอยกระดิ่งแดงพาไปดูภายในกันหน่อย นะครับนี่ เบาะหลังสวยๆเลยนะครับผมด้านหน้ากันครับผมนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผมนะครับพวงมาลัย4ก้านนะครับผมมีแอร์แบ็กด้วยนะครับมองอะไรเดิมโรงงานนะครับผมเกียร์5 speed นะครับมี 2H 4H 4L นะครับพร้อมจอ Android ใส่ให้มาใหม่นะครับผมนะครับนี่เบาะคู่หน้าสวยงามนะภายในสะอาดสะอ้านเลยดูเพดาน อย่างงามนะ ไป200,000กว่าโลนะครับผมนะสนใจทักมาได้เลย PS ออโต้คาร์จัดให้นะครับผมนะครับ ใคร ชอบวันนี้ทักเข้ามาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ